ซ0นะคะยปล่อยกันอีเดี๋ยวนี้ผ่านไปเราต้องรีบไปับกันเลยนะคะติดตามด้วยกรอด้วยแชร์ของอ่ามาในเดือนพฤศจิกายนครับว่าเป็นอพิษเป็นอะไรเพื่อเดียลแล